คุณย่า
ถูกใจไหม
ได้ไหมโง่เฮงได้ไหมคุณย่า
โอเคไหมคะคนนี้คุณย่า
ทรงได้ไหม
ได้ได้ได้
ได้ครับได้ครับ
โอเคคุณย่าบอกผ่าน
พี่ปานครับอวยพรคู่เดทหน่อยสิครับ หนุ่มโสดครับ ดับไฟหนึ่งคนแล้วพาอีกหนึ่งคนมาเจอเราตรงกลาง เชิญครับ
เชิญค่ะ
ขอถามหน่อยได้ไหมครับ ที่บ้านรับคนมีรอยสักได้ไหม ที่บ้านเป็นคนรับถ้าสมมติมีแฟนรับคนมีรอยสักได้ไหม
ไม่ติดเพราะว่าพี่สาวก็สัก ใช่แต่ว่าเราไม่
โอเคขอบคุณครับ
เอาละมึงเอาละมึงเอาละมึง
ขอถามหน่อยได้ไหมครับ ถ้าวันหนึ่งเนี่ยเป็นคนติดเพื่อน
เป็นคนติดเพื่อน
ถ้าไปเที่ยวกับเพื่อน แล้วแบบว่าบอกว่าจะกลับเที่ยงคืนแต่กลับตี 2โกรธไหมครับ
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายครับ
ผู้ชายคือเอาจริงๆถ้าถามว่ามิ้นโกรธเพราะว่ามิ้นเป็นคนที่ไม่ชอบว่าคนที่แบบพูดแล้วไม่เป็นคำพูด
แอนโทษด้วยนะครับ
โอกาสพิเศษแบบนี้เลิฟกูรูบนเวทีครับเชิญครับ
คุณย่าเป็นยังไงบ้าง
ไม่ใช่คุณย่าคุณย่าอยู่นู่นครับ
คุณย่านั่งอยู่นี่
ครับ
คุณย่าถูกใจไหม
ได้ไหมโง่เฮงได้ไหมคุณย่า
โอเคไหมคะคนนี้คุณย่า
ทรงได้ไหม
ได้ได้ได้
ได้ครับได้ครับ
โอเคคุณย่าบอกผ่าน
พี่ปานครับอวยพรคู่เดทหน่อยสิครับ
ก็ลองศึกษาดูเนาะลองศึกษาดูนะคะก็คิดว่าคนนี้ทำสวนใช่ไหม เขาอยู่กับธรรมชาติ
สวนอินทผลัมครับ
เขาก็จะอยู่กับธรรมชาติต้นหนึ่ง
ต้นครับ
แก ก็ถือว่าเหมาะสมค่ะก็จะเป็นความ balance บางอย่าง
ครับ
นะเป็นความ balance บางอย่างเดี๋ยว
คุณย่าครับฟ้องบอกว่าวันนี้ไม่นอนกับคุณย่าแล้วนะครับ
เร็วไป
เร็วไปนะ
ไปคืนนี้นอนอยู่แต่ว่ากลางวันนี้ไม่อยู่นะ
กินข้าวไปกินข้าว
ไปกินข้าว
ไปกินข้าว
โอเคทั้งคู่ไปเดทกัน
ไปเดทกันค่ะ
มีความรักและฉันมีความสุข แบบนี้ไม่คบกันดีครับ เธอออกตามหาและฉันยังคงอยู่ในโหมดเฝ้ารอ แต่ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเธอ